บัดนี้ อันว่าโรคาไข้เจ็บไอพยาธิใหญ่ มาเก้าวาดไก่อยู่ในเนื้อ ว่าสุคน เรียกบ่เวียดนี่บ่พ้นการเกิดแก่นอเจ็บตายบ่ว่าหญิงหรือชายดอกพระสงฆ์องค์เจ้า บ่ว่าหนุ่มหรือเฒ่าจนมีทุกข์ยากมันก็บ่ละเว้นอภัยให้เจ้าผู้ใด ขอนำกันก็บ่ได้ บ่มีพรอยู่ลาชาติชรามรณะแม่นบ่มีผู้นี้มุมนา แม่ละเสียรวยหรือจนหรือว่าเยายังน้อยปานกลางหรือเท่าแก่แม่ละผู้ใดก็แล้วแต่ความตายบ่ละเว้นอภัยให้เจ้าพ่อนาพัน ผู้บางคนว่านั้นก็ตายแต่ยังเด็กดอกเมียเอ้ย กะมาลังเปลี่ยนตากะเล่าตายดอกไปซ้ำทอรักกำเทพเป็นบ้า พ่อแม่ได้แต่โศกากะนิ่งให้ได้โอ้ อาวผู้บางคนความเป็นสาวเป็นบ่าวผัดมาเจ็บป่วยไข้ตายเมียนหมดชีวัง เหลือแหงโน เหลือแหงพ่อแม่ต่างหวังเพื่ออยากกินเอง ผ่านมา ตายโนไปสาเวทนาทนกันผู้บางคนโนว่านั้นลวกหญิงชายพวมสิใหญ่พอผัดมาตายไปปะเมียเป็นแม่ไม่ไหลล้นดอกแต่เจือลูกและเมียได้ แต่เพียง ในให้ห้ามขานิ่งหา อานิจจังวาตาสังขาระ กะเล่าเป็นแนวนี้ พระมุนีเพิ่นสอนไว้เตือนใจดอกบอกว่าให้พิจารณาอยู่เนืองเนืองเรื่อยเรื่อยพอได้แก้ว่าแบ่งเบาเกิดมาแล้วก็ต้องเฒ่าต้องแก่และเจ็บตายอย่าไปมัวเมาหลายบ่แม่เล่าของค งเตียนนะ ละทำความดีเอาไว้ อย่าประมาทในไว้ บ่เจ็บไข้บ่ทันแก่ หลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่หลงเมียลืมเมียบ่รักเปิ้นว่าไว้เตือนให้เจ้าปล่อยวาง มาจุราชพามังนอพามังบ่เป็นหลีกคนใดบ่มีความเห็นใจต่อผู้ใดดอกพอดีนะ เพื่อนว่าความตายนี่กะเขียนข้อสุบาทยางเตือนมือเศร้าเห็นหน้าจังว่ายัง นะลาความตายเขียนคือดังเอาเทียมร่างให้หันวางน้องไว้หากใจยาสุได้ลบลวนนะ โยมพ่อโยมแม่เอ๋ยอย่าได้ว่าแต่ของกูนอของกูมีแต่โลภแต่อยากได้หลายล้นก็บ่พอ ลาคันผู้ใดบ่คิดเห็นคิดพ่อนึกว่าตัวสิบ่ตายบ่ละอายเวรกรรมกะคิดน้ำแต่ทางใดเป็นจังสันตายแล้วลงไปใหม่อเวจีเผาจี อย่าพากันขีตรานีให้ทำบุญไว้บางยังสิได้เหม็นอ้วนใจ ลาคันแม่เนาตกได้บุญสิเล่นน้ำเฟือดอกเมียเอ้ยนะขันแม่เนาตกเหนือบุญสิเล่นดอกน้ำคำ ลาบุญสินำเฮาเขียนเมืองสวรรค์ไปเวินเวินอย่ามัวเพลินแต่อยากได้ทำไว้ว่าแน่บุญนะขันแม่นตกนรกบุญสิยกเฮาหนีเด้อเมียเด้อนะ ขันแม่นตกอเวจีบุญสิพาดอกเฮามุมนะละบุญสิจุมเฮาเขื่อนละเมืองสวรรค์ไปสัน เสียอยู่สุขาวดีมีแต่ของเทียบล้วนเป็นมวลเขาว่าเครื่องกินนะ รักษาศีลกินทานในเสือความบัวโทเจ้าเพื่อนว่าโบราณเว้าหากเป็นเงาคือเวียนสีปองให้เฮาได้เจ้าท่องเที่ยว อย่ากบฏนอคนเลี้ยวลบลายทุจริตให้ทบทวนน้องวันคิดจังสิหวนดอกอินเจียงละเฮามาเปลี่ยนทางข้ามอนุไม้มุมฟังชีวิตเป็นอนิจจังสังขารตั้งบ่เที่ยงมาสังขารตั้งบ่เที่ยงมันก็คือดามดังนิพพาน นะ ขอให้ทุกท่านวิจารณ์เมืองน้ออาผลละลาวเกิดมาเป็นคนให้ก่อบุญเป็นทุนค่าละยามเมื่อดับขณะหลับตาลาโลกยังสิมีที่เพิ่งกะเมื่อนาได้เพิ่งพา ทางชาตินี้ชาติหน้าสิได้อยู่เป็นสุขบ่มี จนบ่มีทุกข์กะห่างมีโนดีได้ นะ พ่อแม่เอ๋ยทำบุญเอาไว้ตายไปสิได้เพิ่งมันบ่ล้วนบ่เลืองวัดเต่าโลกไตจวนจอดเจ้าบ่ตาย เกิดโรคา พยาธิให้อุบัติเหตุหน้าประการอาลร่างกายสังขารบ่แม่นของคงเทียน คนความดีเป็นสิ่งดำรงอย่างชีวิตเป็นอนิจจังสังการตั้ง ดอกบ่เที่ยงล้างเถื่อคอยล้างเถื่อเงียงสัตว์อยู่ใต้โลกล้วนบุญสวดไทยกะแม่นตาย ละขอเตือนน้องและอายอย่าประมาทเกินวันชีวิตเราสิเป็นมันบ่จะเรื่อนเรื่องรุ่ง เสียตายวันหรือตายพุ่งตายดีหรือตายสัวเฮาก็บ่หูตัวมาบ่บอกล่วงหน้าเสียตายสา ก็แล้วไว้ เอ้ย พ่อแม่เอ๋ยสิประมาทน้อบ่ ได้บอกลูกเตือนลาละรักษาศีลกินทานกะเสือความบ่โตเจ้า มา ละเพิ่นว่าโบราณเว้าหากเป็นเงาเจ้าคือเวียนสีปองให้เฮาได้ ว่าท่องเที่ยว เพื่อละว่าวนยามเศร้าให้ตักบาตรจังหันเด้อแม่เด้อ ละบุญกลางวันให้แต่งเพียนค่อยคำนะบุญยามคำให้เข้าวัดฟังธรรมบุญยามเลี้ยงให้แต่งขันดอกไม้ ขันแม่นเอิกสักใส่ให้เขียนอำภาวะน้ำ ให้รักษาของคุณกะบอนบุญดอกเอาไว้นะมันเปลี่ยนไปเร็วร้ายความตายเออ อย่าประมาทเบิดโอกาสแล้วสิแย่สิลงโอ ว่าเมื่อลู ญ ให้ทำบุญเนาะเอาไว้กินท่านอย่าได้ขาทั้งต่างบาทและหยาดน้ำอย่ามีถอดเจ้าตัวถอยเสียทำหลายทำหน่อยก็ตามเตียฐานะหวดวันศีลว่าพระอย่าละไลคุณเกี่ยว ละยามเมื่อทำบุญแล้วโมทนาน้ำยาธรณีอยู่พื้นประจักษ์แจ้งแห่งอภิญญาณ ละยามเมื่อทำท่านนั้นสาธุการโยยืนยกใส่เกล้าอันความเอาปรารถนาสามที่แล้วจังทำท่านที่ทอดเม่นสิท่านแนวใดกระดังเดียวด้วยรามน้ำใจงามน้อใส่เพียวทำบุญอย่าเครื่องคนนะ เมื่อเวลาทำบุญให้ใจใส่ดอกจังเกี่ยวอย่าเมียงเปียวว่าคุณมองละมันจังสิถูกต้องเต็มส่วนอานิสงส์พุทธองค์เป็นตัดสอนให้หำอ่อนเอาเด้อท่านนะ ละเจตนาโนสามรอมสิสมบูรณ์เจ้าพ้นทรง ในเต็มส่วนอานิสงส์ตายแล้วขึ้นสู่ฟ้า พระลาโย ว่าซอยสูงกันสู้ขึ้น สู่สวรรค์สันดอกนาน สถาน โย